เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่มีสัมผัสแบบเอเชียในรูปแบบของเส้นพาสต้านะครับผมจะใช้เส้นลินกุนี่นะครับมาทำเมนูที่มีชื่อว่าซุปต้มยำลินกุนี่หอยตลับครับลินกุนี่เป็นเส้นที่มีลักษณะคล้ายกับเส้นสปาเกตตี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยต้มเสร็จแล้วลองสังเกตดูใกล้ๆเส้นเขาจะแบนกว่าเล็กน้อยนะครับในชื่อของลินกุนี่เนี่ยนะครับเขามีความหมายเหมือนว่าเป็นลิ้นยาวๆแบนๆนะครับประมาณนั้นดังนั้นจึงเป็นที่มาถึงความแบนของเขานั่นเองครับเวลาเลือกเส้นพาสต้าคุณผู้ชมก็ต้องดูนะครับเลือกเส้นพาสต้าที่มีสีเหลืองทองนั่นหมายความว่าเส้นของเรายังใหม่อยู่ไม่เก่านะครับและเวลาที่เราเอาไปต้มเนี่ยจะต้องต้มให้ได้ระดับ al dente เช่นเส้นลินกุนี่นะครับเบอร์ 10 จะใช้เวลาทั้งหมด 9 นาทีเป็นต้นครับน้ำต้มเส้นเดือดแล้วนะครับใส่เกลือลงไปครับเส้นลินกุนี่นะครับเราจะใช้ทั้งหมดประมาณ ไม่เยอะมากครับประมาณ100 กรัมเนื่องจากว่าเป็นซุปนะครับอย่าลืมจับเวลาทั้งหมด 9 นาทีครับ ระหว่างที่เราต้มเส้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสน้ำต้มยำของเราเราใช้น้ำสต๊อกนะครับ เป็นสต๊อกไก่ก็ได้ครับผม เราก็จะใส่ส่วนประกอบของขิงลงไปนะครับ แล้วก็ข่าครับต้มยำอันนี้มีขิงนะฮะแตกต่างจากที่เราคุ้นเคยเล็กน้อยตะไคร้ครับ ใบมะกรูดนะครับ พริกนะครับแล้วเราก็ลดไฟลงนะครับเคี่ยวน้ำซุปของเราเนี่ยให้มีรสชาติของสมุนไพรต่างๆเหล่านี้ประมาณ5นาทีครับระหว่างนี้นะครับผมซอยหอมแดงครับ เดี๋ยวเราจะใส่โรยหน้าตอนจบ ผักชีครับผม น้ำต้มยำของเรานะครับรสชาติสมุนไพรกลมกล่อมแล้วใส่ผักชีลงไปเลยครับเยอะๆเนี่ยฮะล้างทำความสะอาดหอยตลับนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ปิดฝาหม้อครับใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะครับความอร่อยของต้มยำตัวนี้อยู่ที่ตัวรสชาติของน้ำของหอยตลับนะครับเวลาที่ออกมาผสมกับน้ำต้มยำแล้วจะมีรสชาติที่มีเอกลักษณ์แล้วก็กลมกล่อมมากเลยทีเดียวครับหอยตลับอ้าแล้วนะครับตัวไหนที่ไม่อ้าเราตักออกนะครับอย่ารับประทานใส่น้ำตาล1ช้อนชาครับ น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้เส้นพาสต้าของเราก็ได้แล้วเช่นเดียวกันครับ ถั่วงอกนะฮะ เราลวกในน้ำไม่ต้องนานนะครับ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วเราก็แค่จัดลงจานสวยๆครับ เรียบร้อยแล้วครับสดชื่นสดชื่นนะครับในรสชาติแบบเอเชียบ้านเราครับซุปต้มยำลิงกุนี่หอยตลับครับ